สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ และวันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตำนานหลอน สะพานรถไฟสายมรณะ บ้านน้ำน้อย อีกหนึ่งเส้นทางรถไฟที่น่ากลัวที่สุด จังหวัดสงขลา จากเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ของวีรกรรมทหารไทย และพลเรือนในจังหวัดสงขลา ที่ต่างร่วมมือสู้รบกับทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมื่อทหารญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกมาที่ หาดเก้าเซ้ง จังหวัดสงขลา ในเวลากลางดึก จากนั้นทหารญี่ปุ่นก็เคลื่อนทัพมาเรื่อยๆ โดยอาศัยทางรถไฟจนถึงบริเวณบ้านน้ำน้อย ซึ่งในขณะนั้นคงเป็นเวลาใกล้รุ่งเต็มแก่ ทั้งชาวบ้านน้ำน้อย และทหารไทยได้ช่วยกันตั้งแนวป้องกันยับยั้งทหารญี่ปุ่นที่แถวสะพานรถไฟบ้านน้ำน้อย และทางการก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เหมืองหินทำการระเบิดรางรถไฟช่วงนั้นให้ขาด และนำใบไม้รวมถึงเศษกิ่งไม้มาปิดบังอำพรางเอาไว้ ทำราวกับว่ารางสะพานยังอยู่ในสภาพปกติ เมื่อทหารญี่ปุ่นเคลื่อนทัพมาถึงบ้านน้ำน้อยในยามเช้า รถไฟที่ลำเลียงทั้งทหารและเสบียงก็วิ่งตกจากรางลงสู่แอ่งในน้ำที่ไหลมาจากเหมืองแร่เก่า โดยเวลานั้นทหารญี่ปุ่นที่ร่วงลงไปพร้อมๆกับขบวนรถไฟหลายคนตายในขบวนรถ แต่อีกส่วนหนึ่งที่รอดพยายามว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง แต่ก็ถูกทหารและตำรวจไทยที่สนธิกำลังกันระดมยิงด้วยปืน ทหารญี่ปุ่นที่เคลื่อนทัพด้วยรถไฟขบวนนั้น ต่างเสียชีวิตกลายเป็นศพ ตายลอยเกลื่อนแอ่งน้ำตรงบริเวณนั้นเป็นจำนวนมาก ในข่าวยังรายงานว่ามีทหารญี่ปุ่นบางคนที่ว่ายน้ำขึ้นสู่ฝั่งได้ แต่ก็ถูกชายฉกรรจ์ชาวน้ำน้อยใช้มีด ดาบ ขวาน ทั้งจาม ทั้งฟันอย่างไม่ยั้งมือ บางคนแขนขาด บางคนขาขาด บางคนคอขาดสะบั้นด้วยคมดาบ จนเลือดท่วมแอ่งน้ำแห่งนั้นอย่างน่าสยดสยอง แต่อย่างไรก็ตาม ช่วงขณะนั้นยังมีทหารญี่ปุ่นที่ตั้งหลักได้ ก็ระดมยิงตอบโต้กลับมาบ้าง จนระยะเวลาการสู้รบล่วงเลยไปถึงเที่ยงตรง ทางฝ่ายไทยได้รับคำสั่งให้หยุดยิง สำรวจพบว่าฝ่ายไทยมีทหารเสียชีวิตสองนาย เป็นพลเรือนสองคน และเชื่อกันว่าผลจากการรบที่สะพานมรณะบ้านน้ำน้อยในครั้งนั้น ทำให้มีทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตไปมากถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย ศพ นี่คือเรื่องราวจริงในประวัติศาสตร์ที่เคยถูกจารึกเอาไว้ และเมื่อเหตุการณ์ผ่านไป ชาวบ้านในย่านนั้นต่างเชื่อกันว่าสถานที่ใดก็ตามที่หากมีคนตายในแบบไม่ปกติมากๆ เช่นตายโหง สถานที่แห่งนั้นจะเฮี้ยนเป็นพิเศษ และก็แน่นอนว่าคนเฒ่าคนแก่หลายคนในละแวกนั้นต่างเรียกสะพานรถไฟที่บ้านน้ำน้อยแห่งนี้ว่า สะพานซ้ายมรณะ บ้างก็ว่าเป็นสะพานผีตายโหง เคยมีเรื่องเล่าในอดีตว่า ชาวบ้านผู้เคยสัญจรไปมา และจำเป็นต้องผ่านทางนี้ในเวลากลางดึก มักจะเคยเห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งมายืนโบกรถอยู่แถวแถวสะพานรถไฟดังกล่าว คล้ายกับโบกรถเพื่อจะไปสงขลา แต่พอรถไฟจอดให้ขึ้น ก็ปรากฏว่า พวกคนกลุ่มนั้นกลับอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทำเอาคนขับรถถึงกับจับไข้หัวโกรนไปหลายรอบเลยทีเดียว นี่ยังไม่รวมถึงชาวบ้านรายอื่นๆ ที่มักพบความแปลกประหลาดชวนขนหัวลุกในหลายลักษณะที่แตกต่างกันไป เสียงร่ำลือมาเริ่มหนาหู ก็ตอนที่ได้มีคนงานมาทำการซ่อมแซมและปรับปรุงขยายถนน ซึ่งคนงานที่มาก่อสร้างต่างก็โดนหลอกกันทั่วหน้า บางก็ว่าตอนดึกๆมีเสียงคนมาเคาะประตูที่เพิงพักคนงาน ซึ่งปลูกอยู่ไม่ไกลจากสะพานรถไฟมากนัก แต่พอเปิดไปดูกลับไม่พบใคร บางก็ว่าตอนดึกๆพวกคนงานเห็นเป็นกลุ่มคนเดินไปเดินมาอยู่แถวแถวสะพาน แต่พอไปดูใกล้ๆกลับหายไปซะอย่างนั้น พอเจอกันบ่อยๆเข้าก็เล่นเอาคนงานหลายคนที่มาทำทางในช่วงเวลานั้น ต่างถึงกับขวัญผวา หนีไปอยู่ที่อื่นจนไม่กลับมาทำงานที่นี่อีกเลย และนี่คืออีกเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกที่เกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งในอดีตยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งถึงแม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน แต่แอดมินเชื่อว่าเรื่องเล่าชวนสยองขวัญ ณสถานที่แห่งนี้ก็ยังคงมีอยู่ ชาวบ้านต่างยังคงร่ำลือถึงความน่ากลัวของสะพานรถไฟสายนี้ จนติดอันดับเส้นทางที่น่ากลัวที่สุดเส้นหนึ่งในบ้านเรา จวบจนถึงปัจจุบันนี้ และเรื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวหลอนๆ ที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน ได้นำคลิปหลอนๆ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ